เขาพูดกับผมด้วยว่า
คือตอนเนี้ยพี่พี่พี่เพิ่งเคลียร์คนออกไปประมาณสิบสล็อตอะมันเหลืออยู่สิบห้าไงแต่ถ้าอยากเล่นเล่นพี่ก็เล่นให้ได้แล้วแต่เราเลย
ตี ตีอะ โอ้คนพี่อย่างนี้ผมจะตียังไงอะ
อันนี้เฮีย
ผมไม่ตีหรอกถ้าผมตี
มาให้กำลังใจเฮีย
ตีไปนาน
เฮียอะไรเนี่ย
ไปคนเก่าด้วยขอโทษแทนน้องคนเก่าด้วย
ผมเข้าใจผมเข้าใจ
แก๊งแรกที่ถ้าคนพี่พร้อมพี่จะเล่นก็คือนี่แหละ Diamond Head ก่อนเลยอันดับแรก
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็มันยำกูห้าศูนย์ เมื่อก่อนเคยร้ายร้ายร้าย อะไรนะ เฮ้ย
เรียกไม้หน่อยได้ไหมครับ
ตอนบอกติดธุระอยู่ครับ
ว่าว่า ว่าไงครับว่าไง
มาตอนมาเนี่ย
เดี๋ยวครับว่าไงครับ
เนี่ยครับคนในแก๊งพี่มาลั่นใส่ผมบ่อยครับเราบอกให้มาคุยกันเนี่ย
อืม
ทำกวนตีนใส่ผมด้วยครับ รอบนั้น
รอบรอบไหนวันไหนเหรอครับ กี่วัน
เมื่อเขาบอกเนี่ยว่าเดี๋ยวมารอคุยวันพุธอ่ะวันนี้วันพฤหัสละ
วันที่ตอนกลับมา
ผมเลยมาคุยตอนนี้
อ๋อ
เขาลั่นใส่ผมใน airdrop ครับ สองสามรอบเลย
ลูปร้านด้วย ร้านกิจกรรมนอกเอาหมดเลย ก็ไอจูดี้อ่ะ มีเซตของมันอยู่อ่ะ
เห็นเขาบอกว่าเหมือนจะจะตีครับเลยให้ผมมารอวันนี้ ตั้งแต่วันพุธอะผมเพิ่งว่าง ผมเลยมา
อ๋อ
เขาพูดกับผมด้วยว่า
คือตอนเนี้ยพี่พี่พี่เพิ่งเคลียร์คนออกไปประมาณสิบสล็อตอะ
ตี ตีอะ
มันเหลืออยู่สิบห้าไง แต่ถ้าอยากเล่นเล่นพี่ก็เล่นให้ได้แล้วแต่เราเลย เดี๋ยวพี่หาสล็อตเอาเพิ่มก็ได้ เล็กอยากเล่นไหมล่ะ อยากเคลียร์แผลไหม
เล่นทำไมครับ
แทงดิมึงแฟลชมันเคอรี่
เล่น
อะไรเฮียต๊อดเป็นอะไรเนี่ยเล่นเล่นอะไรพี่
เอ้าไหนครับแบบ งงว่ะแบบมีเรื่องไม่ใช่เหรอ
โอ้คนพี่อย่างนี้ผมจะตียังไงอะ
อันนี้เฮีย
ผมไม่ตีหรอกถ้าผมตี
มาให้กำลังใจเฮีย
ตีไปนาน
เฮียอะไรเนี่ยตีอะไรเฮีย
ให้กำลังใจ
อ๋อ
พี่พี่
ก็ตกใจไง
สุดๆ
โอ้
คน
เอาซะกูตกใจเลย
แบบไอ้คนที่มันมามาเข้าอ่ะมันมันมันลั่นจริงนะผมพูดตรง
อ่าเข้าใจครับ
ก่อเรื่องไว้ใช่แต่เออผมเห็น
เข้าใจ
เออก็
เห็นแก่พี่อ่ะกับพี่เปา
มัน ไม่อยู่แล้วไงพี่
ใช่
เซตนั้นมันไม่อยู่แล้ว
ใช่ผมเห็นแก่พี่ ผมเลยแบบเออปล่อยไปปล่อยไปพี่ตอยเขาไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
เขาได้ไปแล้ว
ได้ข่าวมาว่าพี่เพิ่งคัดคนไป
ไม่คือเคลียร์คนออกครับเคลียร์คนออกไปคนที่แบบ
เออใช่ครับ
อืม ออกไปเป็นสิบเลยเหลือประมาณสิบกว่าคน
สู้ๆนะครับพี่ยังไงก็
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอโทษแทนน้องคนเก่าด้วยคนเก่าด้วยขอโทษแทนน้องคนเก่าด้วย
ผมเข้าใจผมเข้าใจพี่
สู้ๆครับ
ช่วงช่วงนี้แย่ช่วงนี้แย่ขอบคุณครับ
สู้ๆครับ
เหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อย
เฮ้ยขอบคุณมากครับน้องขอบคุณมากขอบคุณขอบคุณครับ
โอ้พี่ช็อต
เหนื่อยหน่อยพี่เหนื่อยหน่อย
ช็อตที่พี่แบบบอกบอกบอกว่าจะเล่นก็เล่นนะเหมือนพวกแบบพวกหลังชนฝาแล้วแบบสู้สุดอะโคตรเท่เชียร์โคตรเท่สิบห้าคนก็จะเอาอะ
เออเอาจัด
โหดเกิน
ใจพี่มันสู้ไง
เออ
แก๊งเหลือแค่นี้ พี่พากลับมาได้อยู่แล้วเข้าใจพี่สู้ไง
อ๋อขอบคุณครับน้องก็ตกใจก็มีเรื่องงานฮืมอะไรอีกวะ
มันมีนานนานแล้วพี่แต่ว่าประเด็นมันคือไอ้พวกเซตที่มันเล้าผมมันไม่อยู่กันแล้วไงผมก็เลยไม่รู้จะต่อยังไงอ่ะเพราะว่ามันไม่อยู่แล้วไง
บอกชื่อได้ไหมบอกชื่อได้ไหม
ก็ไอ้เซตพวกไอ้จูดี้อะไรพี่หัวแดงอะ
จูดี้อะไรนะ
แล้วก็เสียงพวกเด็กๆอ่ะเพราะว่าเพราะว่ามันหนักมันมันมีปัญหากับผมตรงตรงที่ว่าพวกผมอ่ะไปเล่น airdrop กันแล้วแล้วแบบพอเจอตอนสี่โมงอะไรเงี้ยแล้วมันขอไม่ให้ผมไอ้เล่นปืน แล้วแบบพอผมเล่นปืนมันก็แบบอาการออกอะพี่แบบฉุนอ่ะ
อืมเข้าใจเข้าใจครับเข้าใจ
ใช่แล้วพอพอตั้งตั้งแต่ตอนนั้นมาพอเล่นร้านหรือว่ากิจกรรมนอกก็คือ ผมโดนลั่นตลอดเลยพวกพวกผมก็เลยงงไงว่าว่าแบบเราเล่นกันมาตั้งหลายวันแล้วอะหลายลูกแล้วอะหลายอาทิตย์แล้วอะมันมันแบบไม่เคยลั่นไงแต่พักหลังมาโดนลั่นทุกวันผมก็เลยงงไง
ใช่
อ๋อ
ตอนนั้นผมก็
โอเคโอเค พี่ก็เพิ่งเนี่ยเนี่ยเพิ่งรู้เพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้เหมือนกัน
มาคุย
ไม่มีใครอัปเดตเลย
อืมผมไอเนี่ย
มันจะบอกว่าอัปเดตไม่ทันนะเพราะ
ผมให้ ไปฝากบอกพี่ตอสอยู่ครับ
อัปเดตไม่ทันนะเพราะว่าตอนกลับมาก็ลงสนามเลยครับเลย
ใช่
เลย
อ๋อลงสนามเลย
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
สองลี่ในวันเดียวอะโคตรตึงอะ
ฮะสองลี่ในวันเดียวคือ
เราก็เห็นผมเอ้ยเห็นพี่ไปนั่นอยู่เนี่ยไปเป็นอันนั้นให้ฮิโรชิอยู่นี่ตัวแบบตัวแปรสำคัญให้ชนะเนี่ยใช่ใช่ไหม
อ๋อ โอ้ไปเรื่อยไปฟรีอะดิ
โอ้โหอะครั้งแรกไม่งั้นโดนแล้ว แต่ว่าไม่มีพี่ตอสไงเห็นทะลุหลังบ้านอะโหดเกิน
ยอยอย่างเงี้ยเออขอบคุณมากแต่ขอบคุณมากน้องที่ให้กำลังใจของครับ
สู้ๆครับ
ตามตาม
เป็นกำลังใจให้ครับพี่
ครับอะไรน้องขอบคุณมาก
เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับ
สู้ๆครับ
เดี๋ยววันไหนวันไหน
สนุกได้ครับ
วันไหนถ้าแบบว่าคนที่พร้อมอะไรพร้อมเราเรามาเล่นกันในในแพทก่อนปืนมันจะครบ
ได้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 ครับพี่
โอเคครับ
เอาเอาให้คงที่ก่อนครับ
ได้ครับได้ได้ได้ขอบคุณมากน้องขอบคุณมาก
ได้ครับ ครับผมสู้ๆครับ
แก๊งแรกที่ถ้าคนพี่พร้อมพี่จะเล่นก็คือนี่แหละ
เดี๋ยว
Diamond Head ก่อนเลยอันดับแรก
โอ้ย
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 ก็มันยำกูห้าศูนย์
อุ้ยตั้มมึงโดน
ยำกูห้าศูนย์เนาะ
โอ้ย
เพื่อนมึงโดนใบหัวนะ
โอ้ ย
ตามโดนนะ
ได้กิน
เขาคนคมเมื่อไหร่มึงซวยนะ
รอชมรอชม
ปีศาจแล้วด้วย
ไอไอบอสน่าจะโดนใบแดงนะเพราะมันแม่นเกินเหตุ
อ้าว
ไม่แม่นครับฟู
มันใช้พวก scope อันนั้นอ่ะ scope คูณแปด
ผมไม่แม่น
คูณสิบหกอ่ะพี่ผมดูอยู่อะ
แต่รันนะ
โอเคครับพี่ต๊อด
โอเคครับขอบคุณมากน้อง
เจอกัน
ขอบคุณมากเลยน้องขอบคุณครับขอบคุณครับ
สู้ๆครับ
สู้ๆครับเฮียสู้ๆครับ
ขอบคุณครับน้องขอบคุณครับ
ไป
สู้ๆพี่ชาย
ได้ครับ
ขอบขอบคุณ
พี่ตั้ม
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าพี่เครียดก็ใส่อาเจนนะพี่
โอเคโอเคโอเคพอได้ลองตีบัตรเอ้ยเอากิจเอาพอดเข้าแกงได้ทานป่ะสภาปิดตีสองไม่ใช่เหรอใช่ป่ะปิดแล้วใช่ป่ะ
ไปถ้าเกิดไปสภาน่าจะได้อยู่อ่ามีบัตรเข้าแกงให้อยู่มีเหลืออยู่แปดใบ
อ่า
มีมีอยู่
อ่าโอเค
ขอบคุณมากพี่
พอ พาพอพาไปเลย
โอเคน้อง
นี่
รักษาโอกาสไว้แล้วกัน
ครับพี่
พอพอนี่เล่นทั้งวันอยู่แล้วถูกไหมเราเจอกันทุกวันอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ใช่
พอเล่นทั้งวันเล่นทั้งวัน support มัน support ตัวเองมันได้ด้วยนะ
แล้วแล้วกินเล่นกับพอทุกคืนแล้วเล่นกับเฮียปะปะ
ครับขอบคุณครับ
ปะพาไป
ขอบคุณ ครับ
ที่เอาสกดุ้งเลย มีเรื่อง
โอ้ยกิจกำลังดูหนังอยู่คนเอสแก๊งหญิงเขาโทรมาบอกเนี่ยว่ามีมีมีคือเนี่ยอาเฟดอาเฟดตีบทสิ
สัตว์เอ้ยกำลังรับออเดอร์เลยเฮียมีดุ้งเนี่ยเฮียแย่ในวันตกต่ำก็มึงมาคอเลยใครเคาะอะไรกูไว้อะแต่ถ้ากูได้กดแล้วกูกดยาวนะกูบอกก่อนนะถ้ากูได้มือดีอะไรมาแล้วแบบได้กดแล้วกูได้กดยาวเลยนะกูบอกก่อนเอ้าใครยิงวะเนี่ยเอาเฮ้ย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 โลโลดุ้งโลดุ้งเฮ้ยมันยิงทำอะไรเนี่ยโลดุ้งนะคนดูช่วยจำด้วยนะไอ้เปียงมันพิมพ์ว่าอะไรอะในวันที่กูแบบอืม
ครับ
ครับว่าไงครับ
อันนี้สตาร์เอ็กเพรสหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ไปส่งที่ไหนครับ
ไอ้นี่ครับชลบุรีครับ
ชลบุรีเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้เขาสั่งอะไรอะครับ รู้ไหมครับ
อ่าน่าจะเป็นสั่งไอ้ผมไปเจอบ้านล้างมาหลายที่แล้วอะไม่มีใครรับไง
อ๋อ ไม่มีไม่มีใครแกล้งเนาะครับ ไม่มีเนาะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
อ๋อ โอเคครับ สู้ๆครับ สู้ๆครับ
ขอบคุณมากเนาะขอบคุณครับ
ครับ
อ่าไอ้เฮียเนี่ยมาใครจะไปแบบกับแก๊งตะเปียกแก๊งตะเปียกโหช่วงเนี้ยโหฟอร์มมาจัดเลยโอ้กูไม่ทำละไอ้เฮียดูแล้วแม่งไม่รุ่งว่ะแม่งแย่งกันแบบอย่างกับหมูกับหมาเลยเฮียเดี๋ยวกูทำวันพรุ่งนี้ดีกว่าอ่ะจะรถเก็บคืนก่อนไอ้เฮียเอ้ย